สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาทำงานที่พัทยานะคะ ช่วงนี้อาจจะเดินทางมาบ่อยนิดนึง เพราะว่าจะต้องเคลียร์งาน ก็ในวันนี้นะคะ ก็เลยพาพี่น้องมาให้ได้เห็นบรรยากาศสวยๆ เรามาดูกัน สวยไหมเอ่ย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ในวันนี้นะคะ หัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะคะ ก็คือเรื่องเราเป็นที่ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เป็นที่พักของพระเจ้านะคะ ร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้านะคะ และก็พระเจ้าสามารถที่จะ มาหาเราได้ทุกเมื่อ พระเจ้าต้องการที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราได้ทุกเมื่อ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีโอกาสเรียน พระคัมภีร์ออนไลน์พระคัมภีร์ออนไลน์นะคะ ที่อเมริกา แล้วก็เป็นการเข้ากลุ่มนะคะ ในขณะที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยอาจารย์ก็นำนะคะ แล้วก็ได้สัมผัสถึงการที่พระเจ้ามาแตะนะคะ แล้วก็ ตัวเองก็สั่นตัวสั่นมากเลย แล้วก็รู้สึกตัวหนักมากเลยค่ะ แล้วก็การทรงสถิตของพระเจ้าตั้งแต่วันนั้นอ่ะมาจนถึงวันนี้ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคะ พระเจ้าก็มาเยี่ยมพวกเราในขณะที่เราจุ่มแช่อยู่ แม้กระทั่งพี่รอดก็ได้รับการสัมผัสจากพระเจ้า พี่รอดบอกว่าคือพี่รอดยกแขนไม่ขึ้น แล้วก็ตัวชาไปหมด ตัวตัวลิลลี่เองก็ตัวชาไปหมดเลยค่ะ เป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณเอ่อเป็นชั่วโมงได้อะพี่น้อง ทีนี้เรามาดูกันว่า เอ่อ มีบางคนนะคะพูดบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงพระเจ้า แล้วก็เอ่อบางคนบอกว่าเขายังไม่มีประสบการณ์แบบนั้นกับพระเจ้า แล้วก็เคยเอ่อเร็วๆนี้มีบางคนบอกว่าทำยังไงเขาถึงจะได้มีประสบการณ์กับพระเจ้านะคะ ในวันนี้ก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองกับพี่น้องนะคะ คิดว่าอย่างแรกเราเริ่มจากการที่เราหิวพระเจ้าค่ะพระเจ้าเป็นพ่อของเรา เมื่อเราหิวพระองค์ เมื่อเราหิวพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าจะให้เราอิ่ม ในหนังสือสดุดีบทที่ยี่สิบสามบอกว่า พระเจ้าจะทรงโปรดจัดเตรียมสำรับ ไว้ต่อหน้าต่อต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ใช่ไหมคะ การจัดเตรียมสำรับของพระเจ้าเนี่ย นั่นก็คือเอ่อไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเราจะเป็นเช่นไรเนี่ย ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเนี่ย ต่อให้เรายุ่งขนาดไหน พระเจ้าก็จะบอกว่านี่ไงลูก ให้ให้ดูนะ ให้ดูอาหารมื้อนี้นะ ให้ดูเอ่อเอ่อมันฝรั่งอันนี้นะ ให้ดูไก่ชิ้นนี้นะ มันอร่อยไหม ลองชิมดูสิ และในหนังสือสดุดีบอกว่าเอ่อให้พระเจ้าท้าทายให้เราเข้ามาลองชิมพระองค์ ลองชิมพระเจ้าดู และจะรู้ว่าพระองค์ทรงแสนดี อยากจะเอ่อ เอ่อเชิญชวนนะคะ แล้วก็ท้าทายให้พี่น้องลองมีประสบการณ์กับพระเจ้าแบบนี้ และถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีประสบการณ์นะคะ ในการที่พระเจ้ามาแตะนะคะ หรือพระเจ้ามาเยี่ยม เอ่อสามารถที่จะส่งข้อความมาที่ inbox ของตัวลิลลี่ได้ใน YouTube นะคะ แล้วก็อยากจะอธิษฐานให้นะคะ เอ่อพี่น้องรู้ไหมว่าเวลาที่พระเจ้ามาเยี่ยมเราการสัมผัสของพระเจ้านำมาซึ่งการเยียวยารักษา การสัมผัสของพระเจ้าเนี่ยนำมาซึ่งสันติสุขที่เราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ แล้วก็การสัมผัสของพระเจ้าการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยนำมาซึ่งความรักความอบอุ่นสิ่งดีๆทั้งหมดที่มาจากพระองค์เนี่ยจะเทลงมานะคะผ่านการที่เราเข้าไปได้รับจากพระองค์เข้าไปมีความสัมพันธ์กับพระองค์รอคอยพระองค์รอคอยให้พระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์ก็สัมผัสเรา ชีวิตทุกวันนี้เราจะเจอหลายเสียงมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงตัวเราเองเสียงศัตรูเสียงรอบข้างเสียงคำโกหกนะคะเสียงของมารซาตานดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้ที่จะปรับจูนนะคะช่องการฟังของเราเนี่ยหูฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยเราต้องฟังเสียงของพระเจ้าตาฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยเราจะต้องเห็นภาพที่พระเจ้าให้เราเห็นนะคะคือถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะถูกสูญเสีย จุดโฟกัสได้อย่างง่ายๆนะคะเอ่อมารซาตานนะพี่น้องมันก็ยังคงทำงาน อยู่ทุกวี่ทุกวันมันไม่อยากให้คนของพระเจ้าที่จะได้รับการเปิดเผยความจริงแต่ต้องขอบอกเลยว่ามารซาตานมันไม่มีอำนาจเหนือเรายกเว้นว่าเราจะให้อำนาจกับมันเองนะคะพี่น้อง เอ่อหากพี่น้องนะคะเคย สงสัยพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าไม่ตอบเออแล้วทำไมเอ่อเดินกับพระเจ้ามาตั้งนานแล้วไม่เคยได้ยินเสียงของพระองค์นะคะก็อยากจะบอกกับพี่น้องไว้เลยว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องเพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าเราจะไม่ละหรือทอดทิ้งเจ้าเสีย บางครั้งการที่เราไม่ได้ยินเสียงของพระองค์เนี่ยบางทีเป็นไปได้ว่าเสียงของโลกเนี่ยมันดังกว่าเสียงของพระองค์ทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของพระองค์นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะพระเจ้าพร้อมและพระเจ้ารอเราอยู่เสมอและหลายต่อหลายครั้งเวลาที่เคยได้พูดไปแล้วแชร์ไปแล้วในวิดีโอตอนต้นนะคะว่าหลายต่อหลายครั้งเวลาที่พระเจ้าเงียบนั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราอยู่ และก็อยากจะขออีกครั้งหนึ่งที่จะเชิญชวนพี่น้องให้ลองเข้ามาดูมาชิมพระเจ้าดูลองหาประสบการณ์ใหม่ๆกับพระเจ้าดูนะคะเพราะว่าชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตที่ไม่น่าเบื่อเลยขอบคุณพระเจ้านะคะ เอ่อเมื่อกี้ที่กล่าวไปในหนังสือสดุดีบทที่ยี่สิบสามใช่ไหมคะหลายต่อหลายคนท่องได้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พี่น้องรู้ไหมว่าการจัดเตรียมของพระเจ้าเนี่ยในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจัดเตรียมสำรับต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์การจัดเตรียมของพระเจ้าเนี่ยถ้าพี่น้องดูการกระทำนะ การจัดเตรียมนั่นหมายความว่าพระเจ้าได้เตรียมบางสิ่งบางอย่างให้เราเรียบร้อยล่วงหน้าแล้วไม่ใช่เพื่อเตรียมในตอนนั้นนะคะ และจะเกี่ยวข้องกับชื่อของพระองค์คือพระองค์ทรงเป็นเยโฮวายิเลพระเจ้ารู้ก่อนที่เราจะพูดพระเจ้ารู้ก่อนที่เราจะรู้ถึงความต้องการของตัวเราเองพระเจ้ารู้ก่อนที่เราจะอ้าปากอธิษฐานต่อพระองค์เสียอีกบางครั้ง บางคนบอกว่าในพระคัมภีร์บอกว่าเจ้าไม่มีเพราะเจ้าไม่ได้ขอท่านไม่มีเพราะว่าท่านไม่ได้ขอในวันนี้มีสิ่งไหนบ้างที่พี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้ายังไม่ตอบอยากจะขอหนุนใจนะคะว่าพระเจ้าตอบทุกคำอธิษฐานและในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อสิบห้านะคะคือเราอธิษฐานกับพระเจ้าผู้ที่ทรงฟังเราและพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวกันนั้นที่พระองค์ต้องการที่จะตอบคำอธิษฐานของเราในวันนี้ก่อนถึงที่ เราจะถึงสิ้นปีเราลองมา จดบันทึกดูไหมคะว่ามาจดรายชื่อดูว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้มีคำอธิษฐานอะไรบ้างที่พระเจ้าตอบพี่น้องแล้วและมีคำอธิษฐานอะไรบ้างที่พระเจ้ายังไม่ตอบ เคยมีเรื่องราวนะคะของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยากจะเช็คคำอธิษฐานกับพระเจ้าก็คือตอนต้นปีเนี่ยเขาจะหากล่องมาสองใบกล่องใบแรกยกตัวอย่างเช่นเป็นกล่องเอ่อกอไก่นะคะกล่องเลขหนึ่งอ่ะละกล่องเลขหนึ่งกล่องที่สองเป็นกล่องเอ่อ เอ่อกล่องเลขหนึ่งเนี่ยเป็นคำอธิษฐานทั้งหมดที่เขาเขียนอธิษฐานแล้วก็ใส่ลงไปนะคะและเวลาที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเขาเนี่ยเขาก็จะเอาคำอธิษฐานนั้นนะไปใส่กล่องที่สองและพอมาถึงสิ้นปีเขาค้นพบว่าไอ้กล่องที่หนึ่งที่มันเป็นคำอธิษฐานมาตั้งแต่ตอนต้นปีนั้นน่ะพระเจ้าตอบเรียบร้อยแล้ว ว้าวฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าไหมคะในวันนี้ก็ มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับพี่น้องเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพรและปกป้องพี่น้องทุกคนรักพี่น้องทุกคนนะคะขอให้จิตวิญญาณของพี่น้องเติบโตกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและลงลึกไปกับพระองค์มากยิ่งขึ้นพระเจ้าแสนดีและพระองค์ไม่เคยหวงสิ่งดีอันใดไว้จากผู้ที่เดินอย่างชอบธรรมนั่นก็คือพี่น้องทุกคนขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ